เราเจอวัยรุ่นสองโตนะครับวัยรุ่นสองโตเราจะวัดกับวัยรุ่นสองโต เอ้ยช้างมาเอ้ย ก็สวัสดีนะครับกับช่องมาแดงคลิปนี้เราก็จะไป ตัดผมกันนะครับ เราเจอวัยรุ่นสองโตนะครับวัยรุ่นสองโตเราจะวัดกับวัยรุ่นสองโต เอ้ยช้างมาเอ้ย เราก็จะ ใส่เป็นท่อเดิมนะครับเมื่อเราบอกว่าเราโดน คนแจ้งตำรวจจับนะครับ จับท่อดัง แต่เราถอดออกไว้ทันนะครับเราเลยไม่โดนจับ ตอนนี้ก็ใส่เป็นท่อเดิมมานะครับ เดี๋ยวเราโดนตำรวจจับ ฝนก็ เพิ่งหยุดตกนะครับ
ว้าว
เมื่อเช้าฝนริน ถ้าเราใส่ท่อดังมามันก็จะจี๊ดกว่านี้อยู่ อันนี้เราใส่ท่อเดิมเลย ท่อเดิมผมรถมันวิ่งไม่ค่อยออกนะครับ เดี๋ยวเราจะเดิน พาไปเติมน้ำมันก่อนนะครับ อันนี้นั่งนะครับ ไม่ได้หมอบท่อเดิม ลมอย่างแรง คือแบบลมแรงมากนะครับ ถ้าลมเข้าก็ขออภัยนะครับ คือแบบลมมันอาจจะเข้ากล้องแรงไปหน่อยนะครับก็ขออภัย พอดีไม่ได้ปิดรูไมค์ไว้นะครับ น้ำมันรถเราก็จะหมด อันนี้เป็น เฮ็ดทางใหม่ เจิมไหมครับ เจิมไหม บุไหม บุสักหน่อยไหม ทางใหม่ ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยได้อัดคลิปนะครับ ไม่จี๊ดเลยเหรอ ท่อเดิมอ่ะ โอ้โห เดี๋ยวเราก็จะไปเติมน้ำมันก่อนนะครับ แล้วเราก็เติมเป็น 95 เดี๋ยวขอตัวเติมน้ำมันก่อนนะครับ ก็เราเติมน้ำมันเสร็จแล้วนะครับ แล้วเราจะไปที่ร้านตัดผมนะครับ ตอนนั้นเขาก็ทำทาง ปะทางนะครับ ทางมันไม่ดีนะครับ มันเป็นหลุม เขาไม่ได้ทำปะทางนี่หว่า ก็ทำอะไรไม่รู้อยู่สะพาน วันนี้เราก็ สามบังนะครับ สองตัวอยู่ข้างหน้า ก็ตรงนี้ก็ น้ำมันเคยท่วมขึ้นมาตรงนี้นะครับ เกือบถึงถนน ตอนนี้มันก็ลดหมดแล้ว
Oh no!
ตรงนี้ก็ปะทาง ตรงนี้ก็จะเป็นตลาดนะครับ เป็นตลาดวันเสาร์ ถนนก็ไม่ค่อยดีนะครับ เป็นขรุขระ ขับแบบลำบาก รถเตี้ยๆ เนี่ยขับลำบากมากนะครับ ก็ถึงร้านตัดผมแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราขออนุญาตเข้าไปตัดผมก่อนนะครับ ก็หลังจากที่เราได้ตัดผมเสร็จนะครับ เราก็จะเดินทางกลับบ้านนะครับ
Nope.
กาวติดหมวกก็ไม่แน่นนะครับ จะขี่แรงไม่ได้นะครับ เกาแรง
Oh no!
นะครับ ก็รีบเดินทางกลับบ้านนะครับ เดี๋ยวโดนช้อน ก็ตรงนี้ก็เป็นร้านซ่อมนะครับ น่าจะมีรถ มีแต่คันแรงๆ ก็คลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องมารแดงด้วยนะครับ สำหรับใครอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้นะครับ อะไรที่ทำได้ก็จะทำนะครับ อะไรที่ทำไม่ได้ก็ขอโทษด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ